ทานสองชุดเนี่ยคือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีอาการอีกเลยว้าวถือว่าแบบยากแก้ปวดอะไรก็คือไม่ได้แตกเลยมแม็กทานจริงใช่ไหมคะใช่ครับไม่ได้ไ <อ S 1> เป็นห <ไง S 1> น้นาไม้ไผ่คะะปวดหลังปวดเอวนะคะล้าวลงขาเดี๋ยวมาดูว่าทําไมวันนี้แม็กถึงมีอาการดีขึ้นนะคะก่อนอื่นแล้วก็อยากจะสัมภาษณ์แม็กข่าวว่าเมื่อก่อนแม็กมีอาการเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเมื่อก่อนอาการที่เป็นอยู่ก็คือมีอาการปวดหลังปวดเอวปวดล้าวลงขาคือเวลาแบบเรานั่งนานๆเนี่ยแล้วเวลาเราจะยืนเน่ะมันจะ เดินเลยไม่ได้มันต้องหยุดสักพักันก่อนจะเดินได้โอต้องยืนขึ้นมายืดทรงตัวก่อนใช่ครับก่อนที่จะก้าวหูเป็นถึงขั้นนั้นเลยใช่ไหมใช่ครับแล้วแบบมีชาปลายเท้าแล้วหรือยังอาการชาปลายเท้าเริ่มมีครับตอนนั้นเริ่มมีแล้วการนี้เป็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยเป็นมานานหรือยังคะหูเป็นมาก็ก็คือเป็นสิบปีนะสิบปีนะคะเพอผมเป็นตั้งแต่อายุในน้อยเลยอืมทำอาชีพอะไรอยู่ครก็คืออาชีพที่ทําที่เคยทํามานะคือจะไม่ว่าจะเป็นการอ่าน ยกของหนักก็คือเราเป็นช่างซ่อมรถมาก่อน,นอ่าแล้วก็ขับรถนานขับรถไกลครับก็คือส่วนมากคือนั่งนานกับยกของหนักหลักๆเลยมันก็เลยให้ทําทให้เราเป็นถูกต้องไหมคะเป็นยังไงบ้างคะแม่พอมาได้มาเจอสารสกัดสองกระปุกนี้ทานไปแล้วอะค่ะอาการเป็นยังไงบ้างพอมาเจอสารสกัดสองตัวนี้ทานไปสิบห้าวันอาการปวดอาการชาเริ่มเบาครับาจากที่ว่า จากที่ว่าเคยนั่งนั่งนานๆแล้วยืนน่ะจะเดินเลยไม่ได้เลยคือตอนทานไปแล้วสามารถเดินได้แบบไม่ต้องไม่ต้องยืนทรงตัวก่อนนะครับโอ้สิบห้าวันเลยคะ่ะแล้วทานไปกี่วันถึงแบบว่ารู้สึกดีขึ้นก็คือคทานไปหมดชุด่ะชุดแรกอะ่คอะคือก็คือทานคู่นี้นะคะหมดหนึ่งเดือนนะคะก็ะคืออาการเป็นไงบ้างอาการปวดนี่คือแทบจะไม่มีเลยหายไปเลยประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แปสิบปอร์เซ็นต์นะคะใช่ครับรู้สึกว่ามันเบาขึ้นโล่งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ของผมประมาณสิบห้าวันครับสิบห้าวันการเบาลดลงเห็นชัดเลยโอ้แล้วทานไปปกกกีี่่่รถึงเยวาาบค สำหรับผมนะของผมดีขึ้นเลยก็คือสองกระปุกนี่คือไม่มีอาการอีกแล้วสองชุดไม่มีอาการอีกแล้วสองชุดนะคะก็คือทานแบบนี้ค่ะสองเดือนเนาะก็อาการคือดีขึ้นเบาลงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ทานสองชุดเนี่ยคือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีอาการอีกเลยว้าวถือว่าแบบยาแก้ปวดอะไรก็คือไม่ได้แตกเลยแม็กทานจริงใช่ไหมคะใช่ครับไม่ได้เป็นหน้าไม้ไผ่ไม่ครับสำหรับคนไหนนะคะที่มีอาการเหมือนแม็กนะคะก็สามารถติดต่อมาในอินบ็อกซ์ได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางนะคะคอยให้คำปรึกษาอยู่ค่ะ